ข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้ะ มื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้อง เลี้ยงคั่วไข่ใส่บักบวบ แซ่บๆนัวๆ บวกด้วยอบปีกไก่พี่น้องมื้อนี้อบปีกไก่ แซ่บแฮง หอมห่วยห่วยสีสันน่ากินมาก อบอยู่สองชั่วโมงครึ่งพี่น้อง เหลืองอร่ามงาม สีสันน่ากินมาก มาจากกินข้าว เที่ยงนำกัน ตอนนี้สิห้าโมงแลงแล้วพี่น้อง เพิ่งสิกินข้าวเที่ยง มื้อนี้ขออนุญาตเป็นคนไทยเด้อจ้ะ กินข้าวเจ้าจ้ะพี่น้อง ลืมมาข้าวลืมมาข้าวเหนียวก่อนสิไปทำงานพี่น้อง ก็เลยต้องหุงข้าวเจ้ากิน มาจ้ะทุกคน กินข้าวนำยายโดนัทเด้อจ้ะ อบปีกไก่เหลืองๆหอมๆนี่ถ้าได้ตำบักหุ่งเผ็ดๆนี่โอ้ยสุดยอด แต่ว่ามีอบปีกไก่ มีอบปีกไก่แต่บ่มีบักหุ่งตำพี่น้องเอ้ย เสียดายคัก เอาไว้มื้อหน้าเนาะจ้ะเนาะ นี่กินส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง คั่วไข่ใส่บวบก็แซ่บเด้อพี่น้องซิมแล้วอื้อหือ แซ่บนัว ข้าวเจ้าก็งามงามเป็นเม็ดอวยสวย อันนี้สิบ่ได้กินให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อจ้ะ บ่ได้กินโชว์ เอฟ ซี อะสิเฮ็ด คลิปซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ เวลาบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยสิบ่ได้กิน ให้ เอฟ ซี เบิ่ง อ่ะหยังก็แซ่บคือเก่าแหล้วพี่น้อง นี่อาจสิบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะ จั่งใดก็ถ้ามักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชม ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนทั่วโลกจ้ะ ลายยายห่างหิวแห้งแล้ว มาแซ่บนำกันจ้ะพี่น้องจ้า จั่งใดก็ ขอคนละไลค์ละแชร์ให้คุณยายโดนัทนำในเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้คุณยายโดนัทขอ ลงคลิปไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า